ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูทฤษฎีบทเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทกล่าวไว้ว่า ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมแล้ว ผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากับ สอง มุมฉากนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองอ่ะ ในที่นี้นะครับจะกำหนดวงกลมมาหนึ่งวงนะครับ มีสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี แนบในวงกลมนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยเราจะลากจากจุดศูนย์กลางนะครับ ไปยังมุม N และมุม P นะครับอ่ะจะทำให้เกิดมุม สอง กับมุม สาม ขึ้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการพิสูจน์กันเลยนะครับ อ่ะซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ มุมสองเนี่ย ก็คือ มุมนี้นะครับอ่ะกับมุมหนึ่งนะครับ ก็คือมุมนี้ อ่ะซึ่งทั้งสองมุมนี้นะครับรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ ก็คือส่วนโค้ง เอ็น โอ พี นะครับ อ่าแล้วก็มุมสามนะครับ กับ มุมสี่อ่ะ มันจะรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ ก็คือส่วนโค้ง เอ็น เอ็ม พี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า มุมสองนะครับจะเท่ากับ สอง เท่าของมุมหนึ่งอ่า และมุมสามนะครับ จะเท่ากับ สอง เท่าของมุมสี่นะครับ อ่านะครับทั้งนี้เป็นเพราะว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ จะมีขนาดเป็น สอง เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เดียวกันนะครับอ่า มุมที่ จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดเป็น สอง เท่า ของขนาด ของมุม ในส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ มุมสองกับมุมสามเนี่ยเป็นมุม รอบจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือมันจะเป็นวงกลมนั่นเอง แสดงว่ามุมสองกับมุมสามเนี่ยบวกกันแล้วได้สองร้อยสามสิบเอ้ยได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่ะเราก็จะได้ว่า เนื่องจาก มุมสองบวกมุมสามเท่ากับ สามร้อยหกสิบองศานะครับอ่ะ เนื่องจากเป็นขนาด ของ มุม รอบจุดนะครับเป็นสามร้อยหกสิบองศา อ่าซึ่งพอมุมสองกับมุมสามบวกกันเนี่ยเราก็จะนำเนี่ยสองเท่าของมุมหนึ่งมาบวกกับสองเท่าของมุมสี่นะครับ อ่า จึงได้ว่า สองเท่าของมุมหนึ่งนะครับ บวกสองเท่าของ มุมสี่นะครับ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่ะอันนี้เป็นเพราะว่ามุมสองเนี่ยจะเท่ากับสองเท่าของมุมหนึ่งและ มุมสามนะครับ จะเท่ากับสองเท่าของมุมสี่ อ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จะนำสองหารตลอดนะครับ เราก็จะได้ว่า ดังนั้น มุมหนึ่งบวกมุมสี่นะครับ จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่าสองมุมฉากนั่นเอง ซึ่งจะตรงกับทฤษฎีบทที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ก็คือขนาดของมุมตรงข้ามจะบวกกันได้เท่ากับสองมุมฉาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการพิสูจน์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ